เขาบอกฝั่งทนบ้านเราเป็นที่รู้จักของชาวโลกครับ นี่มังกรราชบุรีนะ เราทานแค่หมดทางนี้ครับช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ
มื้อนี้เปิดเป็นมื้อแรกเนาะครับเปิดเป็นมื้อแรกคน แน่นรถติดคนติดครับ วันนี้วันที่ 26 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2566 นะครับ เดี๋ยวบอไซสีผ้าพี่น้องเข้าไปข้างในเลยเนาะครับไป คนหลายหลาย <laughs> โอ้โห ไอ ที่ทางเขามาเนี่ยเราถามเขาบอกว่าไอ ถนนเส้นนี้เมื่อก่อนไอก็จะเป็นรถวิ่งเนาะ แต่ที่นี่นะเขาปิดทั้งเข้าและออกเลย ทั้งเข้าและออกก็คือว่าให้ เปิดร้านขายของบนถนนแล้วก็มีประชาชนที่มาเที่ยวงานเนาะ ก็คือเดินเข้าเดินออกได้อันนี้คือเส้นลาดหญ้านะ เป็นเส้นลาดหญ้า นี่คือวันแรกนะครับทุกคน นี่เบาไส้กา มา แต่ไก่คือกันพี่น้อง แล้วก็มา เที่ยวงาน สมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะครับแล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมไปด้วยกันเนาะครับ คนใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเบาไซเนี่ยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เบาไซได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะครับ
ที่บอกก็ ร่างกาย ที่คนไทย 6:35
ถนนลาดหญ้าพี่น้อง
ร่างกายผมก็เลย 5 นาที
คน แน่น ทั้งสองฝากฟังเลยนะครับพี่น้องทั้งขาเข้าและขาออกเนาะถนนเส้นลาดหญ้าเนาะ
ว่าอยู่
เดี๋ยวบาไซที่
ครับว่าจริง
ถ่าย คนที่มาในงานแล้วก็ที่ถ่าย
ทางบำรุงพญามังกรทองครับ
ไอ ของที่ขายในงานให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยและก็สปป.ลาวนะครับ
สำหรับผู้สนับสนุนครับทางด้านโน้นอะไรพระเครื่องนะ
เพราะว่า คนไทยก็เนาะ
รอบรู้แล้วมันจะรอบ
บางสถานที่เพิ่นก็
ขอบคุณนะครับร้าน
บ่ได้มีโอกาสมาเนาะครับ
พระเครื่องนะครับแล้วก็คุณเบนเชิดชัยพระเครื่องนะครับร้านพระหลักยอดนิยมนะครับขอบคุณร้านซุ้มพระนักเลงนะครับร้านเป็นสาห้านะครับกรอบทองนะครับสายฝั่งทนนะครับและชมรม
เดี๋ยวไปกับบาวไซเรื่อยๆเนาะครับเดี๋ยวบาวไซสิทาย
ไอ้
ทั้งของอยู่ของกินแล้วก็คนที่มาในงานเนาะครับให้ทุกคนได้ดูเนาะ
ระยะ ครับผม
โอ้โห
แล้วก็ขอบพระคุณหน่วยภาค
พี่น้อง
เกษตรวัฒนมงคลนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตธนบุรีประธานคณะกรรมการกิจการสภากรุงเทพ
และทางโรงพยาบาลนะครับ
ถนนสองฝากฝั่งถูกปิดตายนะครับ
คูปอง100 บาทนะครับได้ลูกบอล3ลูกเข้าไปปากระป๋องล้มหมดนะครับก็จะให้หมีตัวใหญ่กลับบ้านเลยนะครับ
ก็เป็นเชิญร่วมทำบุญกันนะคะทำบุญที่ของโรงพยาบาลตากสินได้นะคะ ทำเท่าไหร่ก็ได้นะคะวันนี้นะคะไม่ใช่ของ คุณหมอของโรงพยาบาลนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วเนาะครับเปิดงานวันแรกก็ต้องแบบคึกคักแน่น้อยหนึง
ด้วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ นะครับในเรื่องของ การทำบุญต่างๆนะครับจากพ่อแม่พี่น้องที่ กำลังเดินเที่ยวชมงาน พระเจ้าตากสินนะครับในวันนี้
คนหลายคักเนาะ ข้างหน้าจะเป็น เวทีเนาะ เป็นบ่เวทีข้างหน้านะ สวยงามมากเลยครับ นี่คือ วันแรกของงานสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะครับ มีการแสดงเนาะครับ คนแน่นเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบอไซสีถ่ายบรรยากาศในงานให้ทุกคนได้ดูเนาะครับ แล้วก็ให้พี่น้องดูไปตามคลิปเลยเนาะ ทางสองฝากฝั่งเต็มเลยครับพี่น้องวันนี้ก็คือถนนเส้นลาดย่านี่คือ โดนปิดไปหมดเลยนะครับทั้งเข้าและออกเนาะเพราะว่าวันนี้เปิดงานเป็นวันแรก เปิดงานเป็นวันแรก คนแน่นมากครับ เดี๋ยว ผมจะถ่ายทั้งคนแล้วก็ ของขายที่อยู่ในงานให้ทุกคนได้ ดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยแล้วก็สปป.ลาวเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง บางคนก็เป็นคนไทยเพิ่นก็ บ่ได้มีโอกาสที่ได้มาเนาะครับ ก็เลย ถือโอกาส ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันเลยเนาะครับเนาะ นี่คือเปิดงานวันแรกเนาะ ก็คือคนเต็มพี่น้อง แน่นเลย แต่ถ้าข้างนอกสุดๆก็คือรถติดพี่น้องรถติดแต่ข้างในนี่คือคนติดเด้อ คนหลายคักอีหลี เส้นนี้ก็คือ จะทะลุไปท่าน้ำดินแดงนะครับเพราะปกติก็เส้นไอ้ทางคนเดินอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ เป็นถนนเนาะครับพี่น้องเป็นถนนลาดหญ้าเนาะ ถนนลาดหญ้าก็คือ ทะลุไป ท่าน้ำดินแดงไปไอคอนสยามนะครับ แต่วันนี้ก็คือปิดถนนเพื่อ จัดงาน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะครับ คือมีทั้ง พี่น้องมาในงานเนาะครับ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยนู่นนะ
ใช้ได้ทั้งบ้านเก็บไว้ได้นานเป็นปีน้ำมันตรา ใช้แล้วดีจริงๆเชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ร้อยเดียวครับผ้าอย่างเดียวครับ ครับ ครับตัวละ100จ้า
สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่คืองานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ วันนี้วันที่ 26 ธันวาปีพ.ศ. 2566 นะครับ งานมีอยู่3 มื้อเด้อครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 28 เนาะ โอ้ย แน่นจริงๆนู่นพี่น้อง
พี่กร แล้วก็เอกราชบุรีลูกของพ่อเพชรศรีหลวงปู่หลิวคุณราชบุรีมาหลังเครื่องเสียงด้วยครับผม มาตรงนี้ คุณพระเอกบุญโล นะ คุณภาพเทพคุณชัยฤทธิ์ชูชัยฤทธิ์ เขาบอกฝั่งทนบ้านเราเป็นที่รู้จักของชาวโลกครับ นี่มังกรราชบุรีนะ ทองคำนะเนี่ยนะ ขอ15 นาที ครับโชว์15 นาทีครับสำหรับทางด้านเจ้าพ่อเสือ ช่วยเปิดทางนิดนึงครับช่วยเปิดทางถอยหลังหน่อยนะครับถอยหลังเข้าสู่นะครับ
บอกไส้ดีบ่ได้อธิบายเด้อครับพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปตามนี้เลยเนาะครับ แน่นมาก เปิดงานวันแรกคนติดเลย เขาเห็นอยู่หันนะอันนี้นะ15 บาทเนาะแต่อยู่นี่แค่10 บาทเอง
ลูกอยู่ไหน ใช่ไหมไปอยู่ตรงนี้
มีเบอร์ทุกอย่างเลยพี่น้อง
ร้านหอยอ่ะ
มีสองฝากฟังนะครับ คนเยอะจริงๆวันนี้ ลูกศิษย์เนี่ยต่อคิวยาวเลยต้องใช้สี แสบไปยัง ย่างนกกระทา อุ้ยมีทุเรียนด้วย มึงดูพี่น้อง ทุเรียน มีแต่คู่ใหญ่ๆเลยเนาะ มันอยู่บางไส้ก็มากับชาวลาวเนาะ นี่
ไม่กินแต่ไม่กิน
คนจะมา ทุกสารทิศเลยเนาะ
มึงอยากกินมึงใหญ่
พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ มีเบิดทุกอย่างพี่น้องของขาย
เอาขึ้นมากระโดดขึ้นมา ตั้งตรงเข้าล็อก
ไอ้นี้ขายเท่าไหร่ครับ
101ครับ80 บาทครับ60 บาทครับ
มีทั้ง80มี60เนาะครับ
60 บาท60 บาท101 80อันนี้
พี่น้องจะแซ่บแห้งอีดีเนาะ
120หมึกสาย120
มีแต่ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้พี่น้อง นี่ก็มากับชาวลาว
ใหญ่กว่าแฟนสาวลาวอีก
โอ้โหมีตัวเบลอเบลาเลยครับ นี่คือนกกระทาเนาะ เดี๋ยวเอามาใช้ที่ไทย
กินไหม
จะกินเนี่ย
ลองไหม
กิน ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ35 3ตัว100ค่ะพี่
บ่ไซบ่เคยกินจักเถื่อเลยนกกระทาเดี๋ยวมื้อนี้บ่ไซสิลองซื้อตัวหนึงเนาะ
ลองตัว
อุ้ยแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
บ่ข้าวบ่
กินนกกระทา นกกระทาหรือนกกระจิบ
นกกระจิบ
นกกระจิบ
แซ่บบ่เซย
โอ้โหปักคอใหญ่ปักคอใหญ่
นี่ปูดอก ปูมาไข่พี่น้อง
บ้างอะไร
ปลาช่อนตัวเบลอเบล่าเลยกุ้งใหญ่
ของขายภายในงานนี่เพียบเลยพี่น้องเอ้ย
มาได้ค่ะ
มาเด้อมาเด้อ มื้อนี้เปิดเป็นมื้อแรกเด้องานสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
170ครับครึ่งโล170โลละ320ครับ
หอยแครงครึ่งโล170เด้อ
ปูตัวเบลอเลย
ยังมากันยังกันนะมากระทันบ่
เจ้ากินสตรอเบอรี่ใหญ่เนาะ สตรอเบอรี่ใหญ่ มีอยู่สองฝั่งเลยฝั่งนั้นก็มีแต่ว่า คือถ่ายเบิ่งฝั่งบ่ได้ดอก ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งฝั่งเดียวก่อนเนาะ
ติดคนติดคน
คนหลายแฮงอันนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อคนเด้อ แน่นเลยค่ะ คนแน่นเลย
สำหรับคลิปนี้ผมก็สิจบคลิปเท่านี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของบ่าวไซเด้อพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะครับ สำหรับคลิปนี้
ไม่ใช่มีสดด้วยมีสด
ลาไปก่อน
แก้ว20 บาทเป็นแก้วเลย
ครับ